ตอนที่ 205 หลังจากเจ็ดประหลาดแห่งเช็คได้กลับมาก็ได้กล่าวว่าสำนักวิญญาณยุทธข้ากลับมาแล้ว ทุกคนต่างตกใจสิ่งที่เกิดขึ้นเราสำนักวิญญาณยุทธกับพระราชาสองจักรวรรดิก็ได้เหวอกันทั้งคู่ เสียเย่ก็เหลือบไปเห็นเสี่ยวอู่ก็ได้กล่าวว่า เอ๊ะนางยังไม่ตายงั้นเหรอนางสังเวยชีวิตไปแล้วนี่ หลังจากนั้นถังซานก็เหลือบไปเห็นพรหมยุทธ์พิชิตมารพรหมยุทธ์พิชิตมารก็เลยกล่าวว่าน่าสนุกดีนี่ โดยขณะเวลาเดียวกันเร่งฟื้นฟูพลังวิญญาณกันทุกคนด้วยฮอทดอกที่เสี่ยวไปได้ให้ไว้ ในขณะเดียวกันเซียนเย่เสี่ยวเยียนก็ได้พุ่งโจมตีถังซานโดยทันที แน่นอนว่าสองคนนี้มีปมแค้นกับถังซานอย่างแน่นอน แล้วถังซานก็ได้ใช้เขตแดนเทพสังหารกระเด็นกระดอนไปคนละทิศคนละทาง ทันใดนั้นเหล่าประหลัดแห่งเช็คก็ได้ปล่อยทักษะวิญญาณยุทธออกมา ก็ทำให้สำนักวิญญาณยุทธเหวอกันอีกรอบ พร้อมกับคนสองจักรวรรดิก็ได้เหวอเช่นกัน พรหมยุทธพิชิตมารก็เลยกล่าวว่าโว้วงแหวนแสนปีสี่วงกับวิญญาณยุทธคู่ซะด้วย กับเสียเย่ก็ได้กล่าวเช่นกัน พวกเจ็ดประหลาดแห่งเช็คนี่มันเติบโตขึ้นไปแล้ว ในช่วงเวลาไม่กี่ปี มันเติบโตได้ขนาดนี้เชียวเหรอ แถมยังเป็นระดับพรหมยุทธ์อีกด้วย ในขณะเดียวกันถังซานก็ได้กล่าวว่า พวกเจ้ากล้าคิดไม่ซื่องั้นพวกเจ้าก็ไปเฝ้ารากมะม่วงซะ พรหมยุทธ์พิชิตมารก็ได้กล่าวทันควร เอ๊ะ เจ้าหนุ่มน้อย เจ้ากล้าดียังไงที่จะคิดมาช่วยพวกนี้ ฝันลมๆแล้งๆไปได้ จักรวรรดิสำนักวิญญาณยุทธทุกคน สังหารพวกมันให้สิ้นซากซะ หลังจากนั้นสำนักวิญญาณยุทธกับราชาสองจักรวรรดิก็ต่อสู้กันมาลุมตุมบอลกันอย่างดุเดือดเลือดพล่าน พรหมยุทธพิชิตมารก็เลยกล่าวกับถังซานไปว่า เจ้าต้องเจอกับข้าผู้สืบทอดสำนักเฮ้าเทียน เจ้าต้องตายในน้ำมือข้า หลังจากนั้นทุกคนก็ได้วางแผนต่อสู้กัน เสี่ยเปิงก็บอกถังซานไปว่าท่านอาจารย์ท่านระวังตัวด้วย เขาแข็งแกร่งมาก ถังซานก็ได้พยักหน้าและคิดในใจว่าข้ารู้แล้วข้าไม่ได้โง่ หลังจากพรหมยุทธ์พิชิตมารกับถังซานก็ได้พุ่งโจมตีกัน ภาพก็ตัดมาที่ป่าซิงโต ท่านอาจารย์เฉินหมิงก็ได้ประจันหน้ากับมารอสูรกุยเหมย อาจารย์เฉินหมิงก็ได้ใช้ทักษะวิญญาณโจมตีมารอสูร แต่มารอสูรก็รับการโจมตีได้อย่างง่ายดาย อาจารย์เฉินหมิงโจมตีมารอสูรงัดรูปแบบทักษะมามากมาย ก็ทำอะไรมารอสูรไม่ได้ เห็นได้ชัดว่าพลังวิญญาณมีผลอย่างมาก มารอสูรก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร ได้แต่หลบไปมา หลังจากนั้นอาจารย์เฉินหมิงก็ได้พุ่งลงมาจากบนฟ้า มารอสูรก็ได้รับมืออย่างง่ายดาย แล้วก็จับทุ่งไปลงที่พื้น และจับหัวขึ้นมา ทันใดนั้นมารอสูรเผลอ อาจารย์ชื่อหมิงก็ได้ใช้กรงเล็บข่วนไปที่หน้า ทำไมผมรู้สึกเหมือนแมวข่วนหน้าเลยนะครับ ขณะที่อาจารย์ชื่อหมิงได้ลอยอยู่บนท้องฟ้า มารอสูรก็ได้ใช้ทักษะพุ่งโจมตีขึ้นไป แต่ ไม่ได้ผล เพราะว่าอาจารย์ชี่หมิงได้ใช้ทักษะระเบิดพลังทำให้ทำอะไรไม่ได้ หลังจากนั้นอาจารย์ชี่หมิงก็ได้ใช้ทักษะวิญญาณพุ่งโจมตีไปที่มารอสูรทักษะโดยเปลวเพลิงทะยานฟ้า แต่มารอสูรก็ตอบสนองอย่างทันควร ได้ใช้ทักษะพุ่งโจมตีขึ้นไป แถมยังโดนอีกด้วย แต่อาจารย์ชี่หมิงก็ไม่ได้ยอมแพ้ ก็ยังฝืนพุ่งโจมตีลงมา มารอสูรก็ได้เห็นก็ไม่ได้รอช้า ก็ได้ใช้ทักษะพุ่งโจมตีเช่นกัน การโจมตีทั้งสองก็ได้ปะทะกันอย่างรุนแรงทำให้ม่านพลังขนาดใหญ่ระเบิดไปทั่วบริเวณป่าสิงโต จนทำให้เหล่านักเรียนก็สัมผัสได้ ตัดภาพมากรงเล็บของมารอสูรได้ทะลุผ่านร่างกายของอาจารย์เฉิงหมิง ก็ได้กล่าวว่าข้าจะไม่ให้พวกเจ้ามาทำร้ายลูกศิษย์ของข้าแล้วอาจารย์เชงหมิงก็ได้ปลดปล่อยทักษะวิญญาณที่ 8 หมาป่าเทาอัศนีศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นม่านพลังขนาดใหญ่ได้พุ่งโจมตีมารอสูรมารอสูรเห็นก็ได้เหวอกันทันที เป็นทักษะที่น่ากลัวยิ่งนัก มันเป็นทักษะระเบิดพลัง ซึ่งเป็นระเบิดฆ่าตัวตายนั่นเอง ทักษะนี้ผมคิดว่าถ้าเป็นพรหมยุทธ์ระดับเดียวกัน ไม่รอดกันสักคนในบริเวณนี้ ในขณะเดียวกันเหล่านักเรียนก็ได้ออกจากป่าสิงโตก็สัมผัสได้ว่าลมหายใจของอาจารย์เชงหมิงได้หายไปแล้ว ตัดภาพมามารอสูรได้ออกจากกองฟืน เขาก็ได้กล่าวว่าช่างเถอะนักเรียนไม่กี่คนปล่อยมันไปเถอะไม่คุ้มค่าเสียเวลา ยังกล่าวอีกในหนึ่งว่าสนามแห่งความตายได้รอพวกแกทั้งหมดแล้ว ก็ได้เห็นว่ามารอสูรก็ได้บาดเจ็บเช่นกัน แสดงว่าทักษะของอาจารย์เชงหมิงนั้นรุนแรงอย่างมากทำให้ป่าสิงโตไม่ราบเป็นหน้ากองเลยทีเดียว ตัดภาพมาสำนักวิญญาณยุทธกับสองจักรวรรดิได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด โดยขณะเวลาเดียวกันพรหมยุทธ์พิชิตมารกับถังซานก็ได้ต่อสู้กันอย่างสูสี หลังจากนั้นต่อสู้ได้ไม่นานถังซานก็ได้งัดทักษะวิญญาณที่ 8 ออกมาพรหมยุทธ์พิชิตมารก็ได้กล่าวว่าเจ้าเป็นแค่ระดับพรหมยุทธ์เจ้าไม่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ของข้าได้หรอกทันใดนั้นถังซานก็ได้งัดทักษะวิญญาณที่ 8 พุ่งโจมตีไปที่พรหมยุทธ์พิชิตมารแล้วใช้ค้อนเท้าเทียน ทักษะค้อนเท้าเทียน 9 เคล็ดลับวิชา วิชานี้ซึ่งเป็นวิชาที่เหนือกว่า 81 สบั้นพันป่วนนะครับ ข้อดีของมันคือไม่ต้องสะสมพลังนะครับ ทั้งสองก็ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด ผมก็นึกถึงภาคดราก้อนบอลเลยทันที ซึ่งฉากนี้มันฮิตทุกอนิเมะจริงๆ ขณะเดียวกันที่ต่อสู้กันอย่างดุเดือด พรหมยุทธ์พิชิตมารก็ได้นึกถึงชิวเต้าหลิวได้กล่าวพิชิตมารเจ้าต้องทำภารกิจของปีปีตงให้เสร็จสิ้นลุล่วงไปให้ได้ด้วยดี ผมขอเกริ่นไปหน่อยหนึ่งนะครับ คือพรหมยุทธ์พิชิตมารนี่มีพี่น้องท้องเดียวกันอยู่อีกคนหนึ่งครับซึ่งเป็นระดับที่ 6 ซึ่งสองคนเนี้ยต่อสู้ด้วยกันมาตลอด ในนิยายเคยกล่าวไว้ว่า สองคนเนี้ยร่วมสู้กันอ่ะแม้แต่ชิวเต้าหลิวก็ไม่สามารถเอาชนะได้นะตัดภาพมาพรหมยุทธ์ไปชิดมาก็ได้เป็นฝ่ายได้เปรียบนิ่งลุงหลวงก็ได้เพิ่มบัฟให้เงินทุกคนตัดภาพมาอีกครั้งพยัคฆ์โลกันได้ต่อสู้กับพยัคฆ์นิลการอย่างดุเดือดแต่ทันใดนั้นพยัคฆ์นิลการก็ได้เสียท่าเช่นกันในขณะเดียวกันมาหงจิ้นก็ได้ใช้ทักษะห่วงโซ่พญาหงส์สังหารทลายโจมตีไปที่เจ้าสำนักกระบี่วายุในขณะนั้นเช่นกันเสี่ยวอ้าวก็ได้แปลงร่างเป็นหมียักษ์ได้ต่อสู้กับเสี่ยวเยียนแต่ก็พลาดท่าในขณะเดียวกันสำนักพยัคฆ์นิลการกับสำนักกระบี่วายุก็ได้เสียท่าเช่นกันประมุขสำนักพยัคฆ์นิลการก็ได้คิดในใจว่าพยัคฆ์โลกันตัวนี้ความเร็วและการต่อสู้แข็งแกร่งมากเสี้ยววินาทีเสียเย่ก็ได้เห็นช่องโหว่ก็ได้พุ่งโจมตีไปที่เสี่ยวอ้าวแต่ก็ได้เสี่ยวอู่มาช่วยได้ไว้ทันถัดมาผู้อาวุโสไปเป้าซานก็ได้กล่าวได้หนึ่งว่าเราเจ็ดประหลาดน้อยตอนนี้และตอนนั้นต่างกันอย่างสิ้นเชิงถัดมาลูกพี่ไถกับไปจูชิงก็ได้ใช้ทักษะเสี้ยนหนามทะลุโลกันอันนี้ผมตั้งให้เองโจมตีไปที่พยัคฆ์นิลการอย่างรุนแรงในขณะเดียวกันพี่ชายของไต้มั่วไปก็เหลือไปเห็นก็ได้กล่าวว่าสองคนนี้ได้ใช้ทักษะประสานได้แข็งแกร่งขึ้นอีกแล้วตัดภาพมาก็ได้เสียท่าพรหมยุทธ์ไปชิดมารพรหมยุทธ์ไปชิดมารก็เลยกล่าวว่าสวะพวกเนี้ยฉันต้องเก็บกวาดให้สะอาดเสียแล้วทันใดงั้นก็ได้งัดทักษะวิญญาณที่9ออกมาโจมตีทำให้ทุกคนเบอไปตามๆกันถังซานเห็นท่าไม่ดีแล้วก็เลยงัดตีศูนย์ออกมาก็จบไปแล้วนะครับรอผมทำคลิปตัวอย่างตอนต่อไปได้เลยครับขอบคุณครับ